ใช่ใช่ใช่
หรือว่ามันคุมทั้งชีวิตเลยครับ
อ๋อมันมันเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเรียนห้าช่วงของชีวิตเนี่ยบางทีวัยวัยตอนนี้มันจะส่งผลให้ปัจจุบันปัจจุบันส่งผลให้อนาคตถ้าเราสมมุติว่าเลขเก้าเราไม่ฝึกฝนไม่หมดต่อไปเราก็ต้องมาเจอเลขเก้าอีกอ่าเดี๋ยวอันนี้ห้าช่วงของชีวิตเราจะเข้าใจเลยว่าเอ๊ะเลขแปดเห็นไหมอันนี้สามห้าแปดต่อไปเป็นสองหกแปดมีแปดของของหนึ่งอันเนี้ยสองหกแปดสามห้าแปดหนึ่งเจ็ดแปดทำไมต้องมันมีเลขแปดมาแสดงว่าเลขแปดเนี่ยเราไม่รู้จักบริหารจัดการวางแผนว่าไม่อยากฉวยโอกาสเลขแปดเราต้องฝึกฝนจนอันนี้หรือว่าเรามีเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมานะสองห้าเจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดเห็นไหมหนึ่งเจ็ดแปดสองห้าเจ็ดอะไรเจ็ดแสดงว่าเราเราไม่ชอบเรียนรู้ไม่ศึกษาตอนเราวัยรุ่นเราขี้เกียจเรียนอะไรปุ๊บเราต้องมาเรียนตอนแก่นะฮะเหมือนกันทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันแค่ว่ามันอะไรที่เราไม่ได้เรียนเราไม่ฝึกฝนให้มันจบเราต้องมาเรียนตอนแก่ให้จบนะเมื่อไหร่มันจบเมื่อไหร่ปุ๊บเลขตัวนั้นมันจะไม่โผล่ออกมาอืมมันจะไม่มีการโผล่ออกมา
ยังไม่ผ่าน
โอเคอ่าอันนี้ได้ไหมโอเคเก้าศูนย์เก้าอ่าเลขถ้าใครมีเก้ามาออกมาเนี่ยเห็นไหมอ่าหนึ่งแปดเก้าสองสองเก้าเอ่อเนี่ยเลขพวกนี้เป็นเลขนักปฏิบัติธรรม อ่าเลขนักปฏิบัติธรรมคือว่าอาจจะเป็นอดีตชาติเนี่ยอาจจะเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นเณรเป็นเถรเป็นบาทหลวงเป็นโตอิหม่ามเป็นอะไรผู้ปฏิบัติธรรมนะ พวกพวกนี้คือว่าจะอยู่มันจะมีอยู่สองสุดโต่งเลยนะเลขเก้าเนี่ยมันจะอยู่สุดโต่งนึงคือว่าถ้าไม่อยู่วัดอยู่วาก็อยู่ผับนะไม่อยู่วัดอยู่วาก็อยู่ผับอยู่บาร์เนี่ยจะทำงานอยู่แบบว่าสุดโต่งเนี่ยมันก็คือว่ามันจะไปไปอยู่วัดหรือว่าจะไปอยู่ผับเนี่ยมันก็จะไปแบบว่าอ่ามันมันจะไปทางไหนบางคนก็เคยไปสายดำสายเทามาแล้วบางคนสังเกตไหมมาที่องคุลิมานคือว่าอ่า ปล่อยมีดปุ๊บบรรลุธรรมทันทีเลยเหมือนกันคนที่ติดคุกติดตารางค้าอยู่ค้ายาอ่าพอไปติดตลอดชีวิตอ่าพอลดโทษหย่อนโทษมาปุ๊บโอ้โหกลับใจทันปุ๊บกลายเป็นคนดีมาสอนคนมาอะไรคนเยอะแยะเลยเหมือนกันนะสังเกตที่ของโกเอนก้าเนี่ยเขาไป สอนคนในคุกในสมาธิสุดท้ายสอนคนบรรลุธรรมในในในคุกมีเยอะแยะมากสุดท้ายออกมาเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนคนต่อไปก็เหมือนเลขเก้าเนี่ยบางทีมันต้องไปสุดโต่งทางใดทางหนึ่งกัน เข่งก็เข่งแบบให้มันแบบว่าเอาเป็นเอาตายไปครั้งหนึ่งชั่วก็ชั่วให้มันที่ว่าชั่วเจ็ดปีดีเจ็ดหนเอาชั่วมันสุดๆละอ่ะพอไปทางชั่วไม่เจริญละชั่วไม่ดีปุ๊บก็หันมาทางธรรมเอาสุดนะเอาเอาบรรลุธรรมให้เห็นกันเลยตอนนั้นเลขเก้าเนี่ยมันจะไปแบบว่ามันจะต้องไปท้าทายแบบว่าเอาเอาอะไรสักอย่างอ่าไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วก็เอาให้มันทดสอบทดลองให้มันให้ให้มันหายกันไปเลยนะตายกันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณ อ่าหนึ่งแปดเก้านี่เป็นเลขอะไรหนึ่งผู้นำแปดผู้บริหารเก้าบางทีอาตมาจะ คุยบอกว่าผู้เนี่ยเลขรหัสเจ้าอาวาสทำไมถึงเจ้าอาวาสเนี่ยผู้นำเจ้าอาวาสเนี่ยส่วนมากจะเป็นหนึ่งแปดเก้าแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเจ้าอาวาสก็เป็นสมมติเราเปิดสำนักสถานธรรมอะไรธรรมก็อาจจะเป็น ประธานมูลนิธิเป็นประธานสำนักอะไรอะไรๆว่าเกี่ยวกับ
เจ้าสำนัก เจ้าส
เจ้าตำหนักเจ้าสำนักอ่าจะหนึ่งแปดเก้าแล้วเสร็จแล้ว สามหกเก้านะมีไหมสามหกเก้า ในนี้ไม่มีสามหกเก้านะอ่าบางทีถ้ามีรหัสอื่นนี่เราสามหกเก้านี่พวกนี้จะเป็นคือว่าอะไรนะสายปัญญาไหมเส้นอ่าเส้นคิดฟุ้งซ่านสามหกเก้าเส้นปัญญา แล้วสามหกเก้านี่จะเจอ นิกายอะไรนะเขาว่านะอ่าอะไรนะลัทธิอะไรอนุตตรธรรมนะอนุตตรธรรมเนี่ยเขาจะมีไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระจิกงไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้พระเยซูไหว้พระอัลเลาะห์ไหว้มีพระทุกพระเลยอ่าเขาจะอันนี้หมดเลยแต่เน้นถือศีลกินเจมีครอบครัวได้นะบางทีผู้ชายก็คนรับธรรมนะผู้หญิงเขาเขาจะสแกนเฮดผู้หญิงก็จะจุกๆหน่อยผู้ชายก็จะสแกนเฮดสั้นๆแต่งชุดคล้ายๆนี่จะเป็นสีน้ำเงินบ้างอะไรบ้างเวลาอะไรนะให้ให้ศีลให้รับธรรมอะไรกันเราจะเห็นไหมใครเคยรับธรรมเนี่ยจะมาดูหน้าดูตาเลย ถ้ามีสามหกเก้าเนี่ยต้องไปเจอรับธรรมกันเลยไปเจอใครมีรหัสสามหกเก้าเนี่ยจะโอกาสที่จะไปเจออนุตตรธรรมเยอะนะคือว่า
ผมก็รับพระอาจารย์แต่ผมก็วางไว้
ต้องไปรับธรรม เราก็รับใช่ไหมไม่ได้กินเจใช่ไหม
รับแล้วก็ รับแล้วก็วางไว้ตรงนั้น
รับก็ใส่ตู้ไว้ รับแล้วก็ใส่ตู้ไว้ใช่ไหมเก็บในใส่ตู้ใส่หีบไปแต่ว่าเนี่ยมันเลยก็เก้าสอบตกไงหมอรถไหมต่อไปมันก็ยังเจอหนึ่งแปดเก้าอยู่เนี่ยอ่า
คงคงไม่ใช่ทางผมเหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่สามหกเก้ามันถ้าคนสามหกเก้านี่จะเคร่งครัดเลยนะบางคนเนี่ยจะรับทำมาปุ๊บโอ้จะถือศีลกินเจไม่อะไรผิดลูกผิดเมียไม่อะไร อะไรเขาเนี่ย อาตมาก็เหมือนกันนะอาตมาตอนแรกเนี่ยอาตมาก็ยังงงว่าอาตมาจะมาบวชทำไมเพราะว่าอาตมาที่จริงตอนเด็กๆอาตมามีสามหกเก้าด้วยนะ
เวลาเกิดใช่ไหม
เวลาเกิดเนี่ยเวลาเกิดเวลาเกิดอาตมามาใส่ตรงนี้นะ อ่าตีห้า ตีห้าตีห้าเท่าไหร่ไม่รู้สามสิบประมาณนั้นนี่เหมือนกันตีห้าสามสิบใช่ไหมเมื่อกี้สามสิบเอ็ดเห็นไหม สามสิบเอ็ดอ่าบวกห้าเป็นสามสิบเท่าไหร่ สามสิบหกอ่าเป็นสามหกเก้าโอ้ทำไม อ่าตอนอาตมาเป็นเณรน้อยน่ะอายุสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองอาตมาน่าจะประมาณสิบเอ็ดสิบสองอาตมาได้ไปดูหนังหนังที่อาตมายังนึกภาพได้อยู่นะหนังเนี่ยอาตมาชอบมากหนังชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า ข้า มากับพระ สมบัติเป็นพระสรพงษ์เป็นเด็กวัดอาตมาอยากจะเป็นสรพงษ์ด้วยอยากจะเป็นอะไรนะ อยากจะเป็นสมบัติด้วยตอนนั้นนะเป็นเณรน้อยนั่ง ดูน้ำลายไหลอยากจะเป็นพระอยากจะเป็นข้ามากับพระไปดูหนังปุ๊บโอ้โหสรพงษ์หิ้วผจญภัยเข้าป่าเข้าเขาเจอผู้ร้ายผู้ย้ายเจอพวกขายยาค้าไม้เลยพอมาบวชปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเหมือนในหนังเลยละครชีวิตเนี่ยนั่งคงนั่งเครื่องได้ไปเที่ยวทั่วโลกเลยนะเนี่ยมันก็ไปเนี่ยไปท่องยุโรปเหมือนกันนะที่จริงเนี่ยที่จริงอาตมาอาจารย์รอบที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์หมีท่านเอานักข่าวนักถ่ายทำไปด้วยนะเสียดายงบน่าจะน้อยเลยยังไม่ได้ออกดูทางอะไรนะโซเชียลหรือว่าทางทีวี คือว่าเหมือนกับพัดซียูจิหรือว่านะไซอิ๋วนะตอนที่จันหมีเดินธุดงค์เนี่ยก็เหมือนกับนิยายพระถังคำจั๋งเหมือนกันนะไปกันหกลูกแล้วก็อะไรมี เด็กวัดสามคนเด็กวัดสามคนทั้งขับรถอาตมาก็อาตมาก็ได้เป็นทั้งกึ่งเด็กวัดด้วยกึ่งพระด้วยเพราะอาตมาพิเศษนะเป็นพระมหายานขับรถด้วยหาที่พักด้วยทำอาหารด้วยแล้วคนพระเจเดอพระกินเจจะทำอาหารเนื้อปลาเวลาอาตมาจะเชือดเนื้อเชือดปลานี่อาตมาต้องสเพสตาโอ้ยมาเจอปลาเมื่อไหร่นี่อาตมาเหม็นมากเพราะว่าปลามันเหม็นคาวอาตมาเลยตอนหลังให้ชิดจ่อยอ่ะมาช่วยทำแต่ปลาแล้วพระนี่เวลาเดินธุดงค์ไปก็เดินผ่านทะเลยาวเลยนะเจอปลาแขวนข้างๆทาง <coughs> ส่งเมสเสจมาเลยเนี่ยมีร้านขายปลานั่นเราเห็นบางทีปลามันกำลังดิ้นตบแตบตบแตบเราก็ไม่กล้าซื้อเดี๋ยวจะมาเชือดปลาก็ยังไงไม่รู้บางทีมันโอ้สนุกเหมือนกันนะถ้าเสียดายไม่รู้จะได้ดูเมื่อไหร่นะเดี๋ยวดูกันถ้ามี งบมีอะไรเนี่ยท่านคงจะให้มีออกรายการตอนนี้รอดูรายการไหนจะเอามาถ่ายทำก็เรียกว่า walk อะไรเนี่ย walk for peace หรือว่า walk อะไรนะ walk อะไรไม่รู้เขาไตเติ้ลมาแล้วแต่ว่ายังรองบมาอยู่ยังเลยไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูสักทีสนุกเดินตั้งแต่ตุรกีจนไปถึงฝรั่งเศส หนึ่งในนั้นอาตมาก็เป็น พระเอกเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าคนเนี่ยจับคอคนกับเขาไปตลอดทางเลยก็แก๊กก็แก๊กเจอตรงไหนก็ดัดไปข้างทางข้างทาง อะไรเก้าอี้อะไรไปสนุกดีนะดูแลพระด้วยอะไรด้วย โอเคหนึ่งแปดเก้านี่เป็นเจ้าอาวาส ใช่ไหมสามหกเก้าก็เนี่ยอาตมาก็ไม่รู้พอบวชที่จริงอาตมาตั้งใจบวชแค่เดือนเดียวสุดท้ายไม่รู้เพราะรหัสสามหกเก้าเนี่ยเลยก็อยู่จนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามจนไปอยู่ไต้หวันก็เลยก็พอไปอยู่ไต้หวันก็ยาวๆมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าอาตมาไม่ได้บวชไปอยู่ไต้หวันนะอาตมาก็คิดว่าไม่อยู่ละอยู่ประเทศไทยบวชเป็นพระไทยก็ตอนเช้าบิณฑบาต เสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาสวดมนต์บิณฑบาตแล้วก็ อะไรนะโปรดญาติโยมหรือว่าอะไรแล้วก็ตอนเย็นก็ทำวัดแล้วก็ มันจำเจไม่เหมือนพระจีนพระจีนนี่รู้สึกว่าที่จริงว่าจะจำเจพระจีนก็จำเจเหมือนกันนะก็ตื่นเช้าตีสี่ตีห้ามาก็ทำวัดแล้วก็มีกิจนิมนต์รับกิจนิมนต์มากินข้าวแล้วก็นะ แต่มาจำเจไปเกือบยี่สิบปีเหมือนกันนะอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยหลังจากออกมาปุ๊บเนี่ยมาเจอรหัสชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นอันนี้หน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะเปลี่ยนแปลงมากเลย เปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนเลยอ่ะ สามหกเก้าสี่ห้าเก้านะ สี่ห้าเก้าก็เหมือนกันอ่าสี่ห้าเก้านี่ส่วนมากเราจะเอามารวมๆกันเนี่ยมันเดียวเวลาเกิดด้วยอะไรเกิดด้วยถึงจะได้สี่ห้าเก้าโดยเฉพาะเรารวมเวลานาทีเกิดด้วยถ้าตกเลขเก้านี่รับรองเลยคนนี้น่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อมาเกิดอ่าหนีไม่พ้นแน่อยู่กับวัดบางทีต้องเอาไปมอบให้หลวงพ่อเอาไปอ่าเอาไปเป็นลูกหลวงพ่ออะไรเนี่ยเลขเก้าเพราะว่าอ่าคือว่าต้องปฏิบัติธรรมต้องอะไรนะ อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โหอันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันตอนที่ อะไรนะ รหัส นะขึ้นเก้าชีวิตอีกทีนึงเราจะสรุปแต่นี้เราจะเกินเกินไปก่อน เราจะเห็นว่าอันนี้เห็นไหม สถาบันถนอมรหัสชีวิตหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำไมจะมาต้องมาใช้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเราจะอธิบายอันนี้ก็มันเป็นโค้ดโค้ดรหัสชีวิตเนี่ยนะใครที่ตกปีนี้ตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งปุ๊บเนี่ยสมมติเราปีมาตั้งแล้วเอาเอาเอาปีปีปัจจุบันมาตั้งแล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดเราเข้าใส่ปุ๊บบวกได้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์คนพวกนี้กำลังค้นหา กำลังครูบาอาจารย์กำลังส่งมานะว่าครูบาอาจารย์ทีมส่งมามันจะมาเจอรหัสชีวิตเนี่ยเจอหาทางออกค้นพบตัวเองหาตัวเองหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นคำว่าเป็นวิญญาณผู้นำยุคใหม่ ยุคไหนยุคหลัง สองพัน ปีเนี่ยเหมือนกันเราไปดูหลวงปู่มั่นอ่ะหลวงปู่มั่นก็อาตมาไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่อาตมาบวชเณรน้อยมาเนี่ยอาตมาชอบมากชอบหลวงปู่มั่นเกจิอาจารย์ทุกอาจารย์ไม่ว่าหลวงปู่พุทธทาสก็ชอบอยู่แต่ว่ายังไม่ชอบสไตล์แต่มาชอบสไตล์หลวงปู่มั่นตอนหลังมาอาตมาไปดูดูครูบาอาจารย์ปุ๊บตกใจเลยหลวงปู่มั่นรหัสอะไรนะ รหัสหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าเดี๋ยวอาตมาเขียนไว้ข้างหลังเนี่ยอาตมาดูกันว่าเท่าไหร่นะ หลวงปู่มั่นนี่หนึ่งเก้า ไม่ใช่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ นี่รหัสปู่มั่น หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งยี่สิบ เห็นไหมรวมได้เท่าไหร่ เก้า สิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเห็นไหม รวมได้อันนี้รหัสหลวงปู่มั่นนะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้โหอาตมาเลยไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอาตมาไปไต้หวันอาตมาจะมีกรอบรูปเวลาไว้ หัวนอนไว้โต๊ะทำงานโต๊ะไอ้ป๊บอาตมาก็จะเออชอบหลวงปู่มั่นอ๋อพอมาเรียนรหัสชีวิตเอ๊ะทำไมเราอ๋อพอพอหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นอะไรนะอาตมาเอาไปให้อาจารย์ที่ไต้หวันดูนะอ่ามีปีจีนด้วยแต่อาตมาไม่ได้ดูปีจีนไปให้อาจารย์ที่ไต้หวันดูอาจารย์ไต้หวัน อาตมาชอบลองของคือว่าเป็นพระที่ดื้อ ไปลองลองอาจารย์มาดูอาจารย์จะดูคนนี้ออกไว้ว่าเป็นใครอะไรมาจากไหนอาตมาก็อาจารย์ช่วยดูหน่อยนะอันนี้รหัสนี้เป็นยังไงบ้าง อาจารย์ก็ไม่ไม่ยังอาจารย์ยังไม่ทันเกิดเลยเพราะว่าหลวงปู่มั่นน่าจะประมาณหกสิบปีที่แล้วแล้วนะ เสร็จแล้วก็อะไรนะอาจารย์ว่าคนคนเนี้ยในยุคนั้นอ่ะเป็นอะไรนะเกจิอาจารย์ number one เลยเก่งที่สุดเลยดังที่สุดเลยโอ้โหอาตมาว่าอาตมาเลยชอบรหัสชีวิตนี่แหละโอ้นี่ไงคือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เป็นว่าวิญญาณผู้นำยุคใหม่นะก่อนที่หลวงปู่มั่นหลวงปู่อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยดังแต่หลวงปู่มั่นเนี่ยคือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังสายพระสายกำลังไม่ว่าหลวงปู่ชาหลวงปู่อะไรที่ออกออกมาเนี่ยที่ยังหลงเหลือมาเนี่ยแสดงว่าเป็นลูกศิษย์ท่านหมดจนถึงหลวงพ่อวิริยังหลวงหลวงหลวงพ่อตามหาบัวหลวงปู่ชาหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่มั่นนี่คือว่าเป็นเกจิอันนี้เลยสายนี่เลยก็เลยว่าไอ้ไอ้รหัสหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นรหัสที่ว่าผู้นำทางจิตวิญญาณยุค สองพัน ปียุคเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ย จะเป็นความคิดอะไรใหม่ๆไม่เหมือนคนอื่นเป็นการปฏิวัติอะไรอันนี้อันนี้อันนี้ของประเทศไทยนะและมีองค์หนึ่งโอ้โหดังมากเพิ่งเสียไปไม่นานนี้อันนั้นก็ รหัสหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยไม่ใช่องค์แต่อะไรนะมั้งแต่มาเขียนไว้ข้างหลังนี่อยู่
ไม่เสีย
โอโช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 
โอโช
โอโชอะไรนะนั้นหนึ่งเก้าเท่าไหร่นะหนึ่งเก้าสามหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งอ่าอันนั้นยิ่งหนึ่งเยอะๆเลยนะเราจดไว้นะเราไปดูได้ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง
ตูน
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม พอดีวันนั้นมีคนหาให้
โอโช
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
เร็วโช
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งอ่ะเรารวมดูสิสิบเท่าไหร่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเอ๊ะ
เก้าสิบเก้า
อ่ะสิบเก้าใช่ไหมโอ้โห หนึ่งกี่ตัวเนี่ย
อืม
ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวดูสิ อันนี้ก็เป็นปรมาจารย์ยุคใหม่เหมือนกันนะโอโอโชเอ่อโออะไรนะโอโอโซใช่ไหม
โอโช โอโช
โอโซใช่ไหม
โอโชโอโช
ตัวตัวโอโซโอโซโอโซเนี่ยเป็นอินเดียเพิ่งเสียไปล่าสุดเนี่ยนะอันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองหนังสือเนี่ยแปลเป็นประมาณเป็นสามสี่สิบภาษาเหมือนกันนะ
ฝรั่งฝรั่งขึ้น
ฝรั่งขึ้นติดเยอะเลยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเหมือนกันเขาจะไม่ได้เป็นเน้นไหว้พระไหว้แต่คือว่าเขาเน้นนั่นจิตวิญญาณเนี่ยอาตมาก็ชอบเหมือนกันนะคนนี้
เมียสามสิบเก้าลูกเก้าสิบสี่
ละฮะ ฮะ อะไรนะ
เมียสามสิบเก้าลูกห้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
เหรอ
เอ้ยเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่คนใช่ไหม
ว้าว
เมียสามสิบเก้าคนนะลูก
ไอดอล
ไอดอลนะ สุดตรงกับหลวงปู่มั่นเลยเห็นไหม
ไอดอล
ไอดอลเลยไอดอลไม่แน่นะไม่แน่หมอรถเรียนได้เลยนะ
ว้าว
เหรอ มีเมียสามสิบเก้าคนอาตมาไม่ได้ไปศึกษา
ลูกเก้าสิบสี่
ลูกเก้าสิบสี่โอ้โหแต่นะว่าเยอะดุเดือดเหมือนกันนะหนึ่งนะผลิตก็เยอะนะ
ตีกันตายห่า
ตีกันตายห่าเลยนะ
ไม่ครับอาจารย์ถ้าสมมติว่าเรา
ไม่รู้
ดูคนละมี คำนวณมาได้เลขท้ายอย่างเงี้ยเราเรา
คือว่าคนคนนี้รับรองไม่ธรรมดา อ่าไม่ธรรมดานี่ถือว่าต้องเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นจิตวิญญาณหรือว่าเป็นกูรูเป็นครูอาจารย์อาจารย์อาจารย์คนหนึ่ง
ทางด้านศาสตร์ไหนศาสตร์หนึ่งที่เขา
อ่าใช่ ใช่ใช่
สนใจ
สมมุติว่าเนี่ยครับถ้าเราไม่มีสรุปมาตรงนี้
ผมออกมาแล้วอืม
อาจจะมีเหมือนกับใครนะเนี่ยใครนะ
ไวไว ไวไว
อ๋ออันนี้ที่คุณไวไวเห็นไหมอ่าคุณคุณไซคุณไวไวทำไมทางนี้ก็มีเหมือนกันนะแวบๆไปไหนล่ะ อันนี้เนี่ยใครนะคุณเล็กเห็นไหมอ่าคุณเล็กเห็นไหมไม่แน่คุณเล็กเนี่ยนั่งเงียบๆอยู่ข้างหลังเนี่ยเราไม่รู้หรอกเบื้องหลังอยู่ข้างในเขาไปโอ้โหเขาไม่ธรรมดานะเขาไม่แน่เป็นกูรูเป็นอาจารย์คนเป็นอาจารย์สอนเรกิเป็นครูเป็นอะไรอ่าแต่เขามานั่งแค่นั้นมันทำตัวถ่อมตนเงียบๆอะไรเนี่ยเขาทำไม่รู้แต่ที่ไหนอีกมุมมองหนึ่งนะโอ้โห มีคน โอ้เอาซื้ออะไรมาแล้วอาจารย์ใหญ่มาแล้วเราไม่รู้เนี่ยคือหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งบางทียุคเนี่ยสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยอ่านเขาจะเป็นอันนี้เหมือนกันคุณคุณไซเนี่ยมาดูนะครับกิ๊กก๊อกเนี่ยมันใช่ไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะไม่ในอยู่กรุงเทพนี่เป็นหนึ่งในตองอูเลยเออตอนนั้นเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมันจะเป็นในยุคยุคนั้นนะในระหว่างอายุนั้นเราต้องเป็นอะไรนะอ่าอะไรนะเป็นหนึ่งอ่ะอ่าเป็นหนึ่ง
คือแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงไอ้เลขท้ายสุดเนี่ยมันจะเด่นใช่ไหม
อ่าใช่จะเด่น
เพราะมันคือรหัสชีวิตของ
ใช่ใช่มันรหัสชีวิตมันจะ
มันจะส่งผล
เออใช่มันจะ
คุมทั้งชีวิตเรา
มันจะประมาณยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นแบบว่าโดดเด่นแบบว่าเป็นหนึ่งเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นอะไรอันนี้เลยแต่พอมาอยู่วัยกลางคนนี่มันก็จะแรงช่วงวัยสี่สิบไปจนถึงหกสิบอะไร เข้าใจไหมเดี๋ยวครับอันนี้นั่นน่ะต้องรอหกสิบเอ็ดใช่ไหม
อย่างนี้ก็ต้องรอหกสิบ โอ้อาจารย์
เออแล้วมีอีกรหัสหนึ่งนะอันเนี้ยใครของใครนะ
กว่าจะบรรลุนานเหลือเกิน
บางทีไม่อยากจะอันนี้นะ อ่า อันนี้เท่าไหร่สิบเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง บวกเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ใช่ไหม หกยี่สิบสี่บวกเก้าเป็น
เดี๋ยวผมไปฉีดมณีแดงจะได้ออกได้
สามสามหก เนี่ยนี่รหัสใครป่ะ
ใช่ครับ
ฮะ รหัสใคร
หัว
ฮะ
อ่าใช่ครับ
มันก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์ห้า
รหัสใคร
รหัสคุณชายอุ้ม
โอ
อื้ม
ดูวิดีโอผม
ใช่แต่มาแอบแอบดูแล้วว่าองค์ต่อไป อาจจะได้เนี่ยนะเป็นหนึ่งแต่ต้องรอเวลานะรอใช่ไหมต้องทำประโยชน์สังคมทำประโยชน์ในเลขหกต้องทำเสียสละเยอะๆทำคุณงามความดีสร้างบารมีสร้างอะไรเยอะๆแต่พอสร้างบารมีมันเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมแล้วแล้วปั๊บไม่แน่ตอนนี้ทำบัตรประชาชนแล้วเห็นไหมแต่ไม่นานก็ปีหน้าอาจจะได้เข้ามาเยอะละ
เข้ากันแหละ
เราไม่กล้าวิจารณ์เยอะเดี๋ยวแต่มาถูกอุ้มไปแล้วยุ่ง <laughs> ตัวหายแล้วแต่มาแต่มายังอยากอยู่ข้างนอกอยู่ไม่อยากอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในนี่ตายเลยไปไหนพวกเราจะไปเจอแต่มาไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย เนี่ยอาตมาว่าเป็นแน่เลยอาตมาเคยดูให้แล้วที่นิวยอร์กอาตมาคุยกับแม่นมเขาแล้วว่ายังไงได้เป็นแน่นอน อาตมาฟันธงเลยต่อไปอาตมาเป็นโหรหลวงแล้วไม่เอาเป็นโหรไทยแล้ว แต่อย่าพูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวโดนอุ้มไปอาตมาตายเลยอ่ะไม่เอาละหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเบรกก่อนอ่าสองเก้าพันสามเก้าหนึ่งสองสาม อันนี้ก็จะเป็นครูอาจารย์นะเอ่อก็เหมือนกันเลขสามเนี่ยเห็นไหมเลขเก้าพวกนี้จะเป็นแค่ครูอาจารย์เป็นคนสอนครูธรรมดาคุณครูนักเรียนครูปริญญาตรีครูปริญญาเอกปริญญาโทหรือว่าเป็นแค่ครูเฉยๆนะเป็นพวกครูเป็นคนว่าต้องพูดเหมือนกันอย่างกับสามสี่แปดหนึ่งสองสองก็เป็นพวกครูใช้ปากทำงานหาเงินอะไรว่าอาชีพว่าใช้ปากพูดใช้ปากคุยอะไรนะ โอเค มีอะไรเลขอะไรอีก เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเราก็เสริมเราตอนเย็นเดี๋ยวจะคุยเลขพิเศษให้แล้วก็เราค่อยมาต่อห้าช่วงของชีวิต ตอนนี้มันก็ประมาณห้าโมงกว่าละห้าโมงสิบนาทีละไม่เป็นไร ทีนี้
อันนี้ก็ใช้ปากพูดสามเก้า
ถ้า ห้าช่วงของชีวิตนะเราจะเอาเราเราจะเริ่มเข้าใจแล้ววางแผนชีวิตเราได้แล้วว่าประมาณไหน
ก็ครูครูสอนคนทั่วไป แต่ครูสอนคนในมหาลัยครูสอนนักศึกษา ทีนี้ที่ไปเรียนกัน
มาช้าอาจารย์คงไม่เหลือถึงห้าแล้วน่าจะเหลือประมาณสอง
อะไรนะ
ช่วงของชีวิต
ห้าช่วงของชีวิตอ่ะเออใช่เหลือแต่บั้นปลายชีวิต
มาช้าแล้วอาจจะเหลือแค่สองหรือสาม
ใช่ใช่ใช่แน่นอนไอ้ไม่เป็นไรอ่ะยังดีอยู่ที่เรายังยังมาทันนะดีกว่าไม่มา
มาช้าแต่ก็มา
ใช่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 ห้าช่วงยังมาช่วงสุดท้าย
อืม
บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยมันไม่อะไรก็ช่างเถอะอ่ามันยังไม่สุกงอมมันยังไม่ถึงเวลามันไม่ถึงอะไรนะชนฝาอะไรเนี่ยมันยังไม่ไม่เนี่ย
มันยังไหวไงยังไหวมันก็ยังไม่มา
อ่าใช่ใช่ ใช่พอมันถึงจนตอกมันแบบเครียดสุดๆแล้วมันต้องหาทางออกไปพึ่งหมอดูก็ไม่ได้ไปพึ่งหลวงพ่อก็ไม่ได้
ที่ว่า แบบดูวาง
ไปเนี่ยสุดท้ายต้องมาเห็นเองมาดูเองอะไรเองเหมือนกันอาตมาเนี่ยที่จริงอย่างว่าเนี่ยรหัสชีวิตเนี่ย
ทาง ถ้าเขาไม่รู้จัก
อาตมาน่าจะได้เรียนประมาณปีคศสองศูนย์สองสองนั้นตอนนั้นนะนะแต่อาตมาก็ไม่มีโอกาสเรียนพลาดไปพลาดมาเฉียดไปเฉียดมา
มาตั้งแต่ กิน
สุดท้ายพอคศสองศูนย์ศูนย์ห้าปุ๊บ
อยู่
เหมือนกับเวลามันเบาะเจาะแล้วพอดีกลับไปพอดีมีกลุ่ม
คือ
ผมถึงผมถึงเพิ่งมาเจอพวกพี่ไง
หนึ่งไปไต้หวันแล้วเขาเขาเปิดคอร์ส ที่นั้นเปิดให้ดารามี
ใช่ไหม
ดารามาเลเซีย แล้วภิกษุณีแล้วพระอีกประมาณสี่ห้ารูปประมาณห้องหนึ่งเนี่ยประมาณเนี่ยน่าจะประมาณไม่ถึงสิบนะสิบเอ็ดสิบสองคนเนี่ยถ้าจำไม่ผิด มีโยมก็ครึ่งหนึ่งพระก็ครึ่งหนึ่งแต่มาก็ไปเรียนพอไปเรียนเรียนปุ๊บเนี่ยเริ่มสนใจตัวตัวเลขแล้วก็เพิ่มแล้วก็เริ่มเอาตัวเองเนี่ยดูตัวเองอะไรตัวเองเอ๊ะพอดูตัวเองไปปุ๊บเอ๊ะเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วไปเจอเนี่ยอาตมาตอนแรกอาตมาก็เรียนเนี่ยประมาณ วันเดียวนะหนึ่งถึงเก้าเนี่ยพลังเลขหนึ่งถึงเก้าเก้าตัวเนี่ยเสร็จแล้วก็เริ่มไปถอดรหัสคนคนคนแล้วก็ตัวเองก็ดูตัวเองแล้วก็มาพิจารณา รหัสชีวิตเนี่ยมันมีหลักการแล้วก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตอีกนะอย่างกับโปรตุ้ยเนี่ยไหมไปค้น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 ดูมันยิ่งเข้าไปนะมันคลื่นมันก็จะดึงเหมือนกับอะไรนะสายว่าวเนี่ยมันยาวขึ้นยาวขึ้นดึงไปโอ้โหมันไปไกลเลยนะไปมันมันเยอะเนี่ยแล้วก็โอ้มันมันอัศจรรย์จริงนะเลยก็อยากจะค้นคว้าลึกเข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 ้า เหมือนกันอย่างกับเราเรียนไปเนี่ยอันนี้เป็นแค่อะไรนะจุดเทียนจุดอันนี้เฉยๆแต่ถ้าเราไปค้นคว้าหาอันนี้อีกปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะแบบว่า เราจะเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นอ่าบางทีเราไม่อยากจะไปเข้าหาเลยเพราะโอ้โหมันทำไมอัศจรรย์อันนี้แล้วก็มันอ่ามันทำไมเห็นอะไรแบบว่าเราไม่อยากจะเห็นอ่าไม่ว่า ไปยาวขึ้นยาวขึ้นอ่ะบางทีมันอยากจะกลับมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าอนาว่าอดีตที่เราไปขุดขุดไปปุ๊บเราก็จะเริ่มกลัวเข้ากลัวเข้าแล้วอ่าเราจะไปเห็นอนาคตโอ้โหก็ยิ่งกลัวสุดท้ายเนี่ยเรียนรหัสชีวิตเนี่ยพอเราเห็นละอดีต และปัจจุบันและอนาคตเราเห็นปุ๊บเราจะไม่ไปสนใจอนาคตเราจะไม่สนใจอดีตละเราก็จะสนใจอยู่ที่วันนี้แค่นั้นเรามีชีวิตแค่วันนี้แหละพรุ่งนี้เราไม่รู้เมื่อวานเราก็เอามาไม่ได้เราไม่ทันเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยที่จริงเรียนรหัสชีวิตนะ มาผลสรุปแล้ว อ๋อมันก็คือว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอ่าแล้วก็อนาคตก็จะดีแล้วอนาคตก็ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าปัจจุบันไม่ดีนะคุณอย่าไปคิดเลยอนาคตมันจะดีทำนองนี้แหละที่จริงมันสรุปไม่มีอะไรเลยเรียนจบไปแล้วเหมือนกับเสียเงินไปเรียนแลนด์มาร์กก็ดีเรียน เอ็น แอล พี ก็พีสุดท้ายนะเขามาสรุปแล้วให้ทำปัจจุบันไปเรียนปฏิบัติธรรมไปเรียนกรรมฐานเลยสุดท้ายก็มาอยู่กับปัจจุบันหมดเลยอ๋อเลยก็ว่าที่ไหนพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ดีแล้วคนมันไม่เชื่ออ่าไปต้องไปเรียนคนนู้นคนนี้เนี่ยที่ไหนได้ทำทำอยู่กับปัจจุบันอะไรทำนองนี้นะโอเควันนี้ก็เลยมาสิบห้านาทีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอนเย็นอีกสักทุ่มหนึ่งนะเราก็จะได้อันนี้มีอะไรถามอีกไหม จะเลทได้สักสิบนาทีก็ได้มีอะไรถามที่จริงต้องให้เรามาพูดกันบ้างนะแต่มาพูดอยู่คนเดียวเนี่ยเลยก็เวลามันไปหมดเลยนะ
ทำไมถอนหายใจอ่ะ
อาจารย์ครับ
พอแล้วจ้ะ
อย่าง ผมผมสงสัยว่าเอ่ออย่างหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งของไวๆเงี้ย
อืม
มันคือคนเกิดปีนั้นน่ะ
อืมเป็นเหมือนกันหมด
<laughs> มันมันมันจะแบบโอ้มันไม่เยอะไปผมแบบ
อ๋อใช่คนเกิดแบบคนเกิดปีนั้นน่ะสมมติหนึ่งเก้าแปดหนึ่งใช่ไหม หรือว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไม่ใช่เก้าหนึ่งดิ เอ่อเก้าเก้า ใช่ไม่เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เห็นไหมหนึ่งเก้าเจ็ดสอง เอ่อหนึ่งเก้า เอ่อหกสามหรือว่าหนึ่งเก้าสามหก หรือว่าหนึ่งเก้าห้าสี่เห็นไหม หนึ่งเก้าห้าสี่มีอะไรล่ะ พวกเนี้ยมันรวมแล้วมันก็จะได้เลยนะ
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า อ่าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งคนพวกนี้ก็แสดงว่ามีวิญญาณอ่าแต่เดี๋ยวเราจะห้าช่วงของชีวิตแล้วว่า เราจะต้องรอหกสิบเอ็ดเราไปเราถึงจะเป็นหัวหน้าคนจะเป็นผู้นำคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคนเป็นกูรูคนเป็นอาจารย์คนเราจะรอหกสิบเอ็ดไปมันจะนานไปไหม เราคิดว่าจะนานไปไหม
นะครับ
นะนานสมมติว่าตอนนี้คุณคุณวัยอายุสี่สิบสอง สี่สิบสามใช่ไหมสี่สิบกว่าๆเนี่ย
สวย ครับ
โอ้จะรออีกหกสิบปียี่สิบปีเราถึงจะเป็นกูรูคนแต่เราในความฝันเราเราเห็นอาจารย์ถนอมเห็นอาจารย์นี่อาจารย์นี่โอ้โหเขาเป็นกูรูกูรูเราก็อยากจะเป็นกับกูรูกับเขาบ้างแต่เราเมื่อไหร่เราจะได้เป็นสักทีแต่วิญญาณของเราเนี่ยหกสิบเอ็ดมันต้อง ถึงจะได้ออกมาเป็นกูรูละเราไม่ต้องรอหกสิบเอ็ดไป เรามา เจ็ดมาลบอ่าเจ็ดหกสิบเอ็ดมาลบเจ็ดได้อายุเท่าไหร่ห้าสิบสี่ ใช่ไหมห้าสี่ลบตัวยังไม่อยากจะรอห้าสี่กูไม่อยากยังยังมันยังอันนี้เราจะเป็นเจ้าสำนักเจ้าสัวเจ้ามาเฟียเจ้าพ่อเจ้าอะไรเนี่ยไม่เอาเราลบไปเจ็ดปี อ่าห้าสี่ลบเจ็ดเหลือสี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบปี ลบเจ็ดมาอีก เหลือเท่าไหร่สี่สิบสาม ว่าสี่สิบสี่
พอดีครับ
พอดีเลยว่าเอาปีหน้าเราจะเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็น leader เป็นครูเป็นอาจารย์คนเลยก็ได้นี่แหละคือว่าการเรียนรหัสชีวิตมันเราไม่ต้องไปรอว่าหกสิบเอ็ดเราถึงจะเป็นครูเราหกสิบเอ็ดเป็นครูปุ๊บโอ้โหไม่แน่การเรียนรหัสชีวิตแล้วปุ๊บเนี่ย
จะเป็นแนวไหน จะเป็นแนวไหน
ตอนอีกนะคนอื่นเนี่ยดังไปก่อนเราละเราไม่ไม่
จะเป็นแนวไหน จะทำชักเบียร์
เขาเขาทำหนังสือทำอะไรละเราไม่ทันดังสักทีละอ่า
หรือได้ทำอะไร
บางบางเนี่ย
คือว่ารหัสชีวิตเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วว่า
เดี๋ยวเอานั้นวีบอส
หลังจากเราเรียนห้าช่องของชีวิตเนี่ยเราจะบอกว่าการเราสามารถเปลี่ยนละครชีวิตเราได้เรา
แชมพูวีบอสผมซื้อมาเซ็ตหนึ่งห้าร้อย
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ต้องรอเวลานี้จะมาถึง
เออหาเกลือหิมาลัยไม่ได้ไง
เรามาทำจนปัจจุบันนี่แหละยกตัวอย่างเช่นว่าอาตมาคิดอ่ะคิดอยากจะเป็นอะไรนะครูบาอาจารย์อยากจะเป็นอาจารย์คนอาจารย์อาตมาคิดตั้งแต่อายุตอนเป็นเณรน้อยแล้วนะอ่าอยากจะเป็นอาจารย์คนเดียวอย่างนั้นแล้วอาตมาคิดไว้เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาคิดว่าสักหกสิบค่อยออกมา
เรามาขัดหัวเนี่ย
อ่าสักหกสิบเจ็ดสิบค่อยออกมาสอนเหมือนหลวงปู่พุทธทาสเหมือนหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเนี่ยค่อยออกมาสอนออกมาเผยแพร่แต่พอดีตอนหลังมาเจอรหัสชีวิตก่อนละอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตถีบอาตมาออกมาเลยถีบออกมาจากไหนถีบออกมาจากวัดบอกให้กลับมาเมืองไทยบอกมาถ่ายทอดมีความรู้อะไรก็สอนไปเลยเอาของเก่าลืมให้หมดมานี่อาตมาเลยเนี่ยออกมาสอนตั้งแต่อายุสามสิบหก พอสามสิบหก สี่สิบไปปุ๊บมันจะมาพุ่งอย่างกับพลุเลย ออกสื่อออกข่าวตอนนั้นออก อมรออนทัวร์เลยออกเลยปุ๊บโอ้โหเสื้อเหลืองนี่รู้อาตมาหมดเลยไปไหนปุ๊บอาจารย์อาจารย์วันนี้เมื่อวานก่อนพาคนจีนไปเดินถนนคนเดินอาจารย์อาจารย์เอ๊ะเขารู้จักเรามาเราอุตส่าห์แต่งตัวแบบไม่ได้สีเหลืองสีอะไรนะแต่งชุดแบบว่าชุดมันเมตมาชุดอะไรอ่าสั้นๆนะชุดดำๆนั่นนะมันจะเป็นสีสีพระ
เทา
เทาๆสีพระเวียดนามนั่นนะสีแบบว่าออกออกออกสีกาแฟสีกาแฟ อาจารย์อาจารย์เฮ้ยเราตกใจใครมารู้นะบางทีนี่แหละบางทีเออไม่รู้เนี่ยนะตอนสี่สิบปุ๊บเนี่ยพุ่งแล้วนะแต่พอห้าสิบปุ๊บก็โอ้โหตอนนี้ไปถึงยุโรปยุโรปไปแล้วถ้าเราดูว่าถ้าอาตมาออกมาตั้งแต่สามสิบหก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปุ๊บเนี่ยถึงเวลาอายุมาเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยไม่แน่อาตมาดังเหมือนกับหลวงพ่อธรรมชโยไม่เอาดังแบบหลวงพ่อธรรมชโยไม่เอาเอาดังแบบใครดีอ่ะเออเอาดังแบบใครดีอ่ะเอาดังแบบดีๆหน่อยหลวงพ่อ
อาจารย์ยันตะครับ
อาจารย์ตะก็ไม่ค่อยเอาไหวเท่าไหร่หรือว่าหมู่เนนคำก็ไม่ค่อยได้เพราะว่ามานาวุโธก็ตอนนี้ออกมาแล้วนะชุดขาวแล้วนะก็นี่แหละเลยไม่อยากจะดังไม่อยากจะอะไรเพราะว่าดังปุ๊บเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมันมันอยู่ยากนะสังเกตพระดังๆเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้ต้องไปอยู่ประเทศอื่นละอยู่ต่างประเทศละเพราะว่ามันเสี่ยงมันอันตรายเพราะว่าทางอิสลามตอนนี้เขาคุมในในวงการในศาสนาอะไรเยอะละต่อไปเขาว่าอีก
ภาวนาพุทโธครับ
อาจารย์ยันตะอาจารย์
หกสิบปีเนี่ย พุทธเราก็น่าจะโดนกลืนไปละอิสลามของของประเทศไทยละเพราะอินโดมาเลเซียเห็นไหม จนถึงหลายๆที่นี่ละเริ่มมาแล้วแต่อาตมาเนี่ย
ครับ อาจารย์ปิดไลฟ์ก่อนไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่
ผมพูดไปไลฟ์อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่น่ากลัวเหมือนกันฮะ พอดีไม่ไม่มี แต่อาตมาไม่ห่วงนะเพราะว่าอาตมากินได้หมดอ่าคริสต์อาตมาก็กินได้อิสลามอาตมาก็กินได้นะอาตมาไปอินโดนีเซียนี่อิสลามลูกศิษย์เพียบอ่าไปแล้วเขาปกติเนี่ยอิสลามมันจะไม่ไหว้พระนะแต่แปลกนะมันไหว้อาตมาอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหเขายอมไหว้เราเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกอ่าเขาไหว้เขาไหว้เราเป็นครูเป็นอาจารย์เขาอะไรตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นมันเป็นพระเป็นอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยที่อินโดนีเซียก็อิสลามหรือว่าคริสต์ก็มีเยอะนะเราไปได้เราไม่ได้ไปเน้นเรื่องศาสนาเราเน้นเรื่องอ่าเรื่องธรรมเรื่องสื่อเรื่องการสอนการเรียนคือว่าให้เขามีสุขภาพแข็งแรงไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยต้องเจ็บต้องป่วยเหมือนกันหมดนะไม่มีใครไม่หนีไม่ตายหรอกความเจ็บป่วยแม้แต่รหัสชีวิตเนี่ยมันดีที่ว่าเราไม่มีสังกัดเอาเป็น ในในแนวพุทธศาสนาหรือว่าในแนวธรรมะธรรมโมหรือว่าแนวมันเป็นกลางๆต่อไปในอนาคตเนี่ยการสื่อการสอนเนี่ย
ใช่
เขามานั่งคุยที่บ้านชอบมาคุยกับผม
เราใช้ตัวเลขเป็นการสื่อการสอนเราจะให้สอนในแนวมุมมองธรรมะก็ได้มุมมองอะไรก็ได้หมดเหมือนกันคือว่าเป็นแนวใหม่นะ
สอน
โอเคเนาะไม่เป็นไรค่อยๆดูไป
ฝึกสอนเรื่องคุย สอนเกษตร
เดี๋ยว อันนี้เวลามันก็อันนี้ละเดี๋ยวค่อย พักผ่อนสักครึ่งชั่วโมงครึ่งนะแล้วตอนเย็นเราก็อันนี้ต่อหายใจลึกๆโอมลงไปหนึ่งครั้ง
เป็นตำรวจนรก
โอ สงบจิตสงบใจสักหนึ่งนาทีเอาสิ่งที่เราเรียนมารู้มาตั้งแต่เช้านะได้สติปัญญาแผ่เมตตาให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สรรพสัตว์ทั้งหลายตัวมันทั้งหลายของเรานั้นจงเป็นสุขเป็นสุขเนี่ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภ